สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกัน มืดเลย <laughs> จริงๆเดินทางมาตั้งแต่ บ่ายสามแล้วครับ ก็มาถึงประมาณหกโมงฟ้าเริ่มมืดแล้วนะฮะ กว่าจะลงเบ็ดลงอะไรเสร็จก็มืดพอดี วันนี้อยู่หนองปลาไหลอีกแล้วครับ ก็ เบื่อเบื่อเซ็งๆก็เลยออกมา ตกปลากางเต็นท์เดี๋ยวไปดูบรรยากาศโดยรอบกันครับผม วันนี้เอาเบ็ดอาชิโน่มาลงนะครับผม วันนี้เอาเบ็ดลงหกคัน ก็พอตีลงไปได้แป๊บหนึ่งก็มี ปลารับแขกนะฮะ เข้ามาทักทาย ได้หนึ่งแต้มครับ ข้างๆก็โล่งครับวันนี้น้าๆหายไปหมดเลยเพราะว่าเนื่องจากปลาไม่เข้า นะครับน้าที่อยู่ข้างๆเขาก็ย้ายหนีกันหมดแล้ว วันนี้เงียบครับมีหนึ่งน้าก็อยู่ข้างๆเนี่ยไม่ไกลมาก แล้วก็ข้ามไปตรงนู้นครับมี หนึ่งคนนะฮะ คนนี้อยู่ห่างกับบิ๊กปอยนะ อันนี้คือ หมายท่าล้างรถนะครับตรงนู้นนะครับตรงที่มองเห็นไฟอยู่ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าผานะฮะ วันนี้บินเดี่ยวอีกแล้วครับ ไม่รู้จะ มีนางฟ้ามาทักทายหรือเปล่านะฮะ ก็ลงเบ็ดไปได้สัก ประมาณห้านาทีสิบนาทีนะฮะ ก็ได้มาหนึ่งแต้มแล้วนะฮะนางฟ้ามาหนึ่งแต้มเป็น ตะเพียนนะฮะปลารับแขก วันนี้ใช้เป็นเหยื่อมะขวิดนะครับ เป็นรากมะขวิดนะฮะซื้อในร้าน แล้วก็ปั่นมาเลยนะฮะ มีเหมยเขียวนะฮะมีลำสดแล้วก็ วันนี้พูดได้ว่าแทบจะไม่มี อาหารแปลกปลอมเลย ไม่ได้ปรุงเป็นพิเศษครับวันนี้ปรุงปกติมากนะฮะใส่มะขวิดใส่ขนมปังขาว ใส่ มะพร้าวนะครับ ไม่มีผงเร่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับวันนี้เอากินอ่อนๆมาลงนะฮะเผื่อจะมี ปลานิลไซส์ สวยๆมาทักทายสักตัวสองตัว <laughs> จะมีวาสนาไหมวันนี้เดี๋ยวมารอลุ้นดูกันครับ ดูบรรยากาศนั่งครับ รถก็จอดอยู่ข้างบนครับวันนี้ ดูครับดูครับ ขอให้มีแต้มขอให้มีไซส์ครับ อย่าบอกตะเพียนอีกนะ ปลานิลไหมเนี่ย โอ้ตะเพียนครับโอ้แต่ไซส์โอเคครับไซส์ใหญ่ โอเคโอ้ไซส์สวย ไซส์สวยครับโอ้เจ้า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  ปลานิลสักตัวเถอะ เพียนอีกแล้ว <laughs> โอ้แต่ไซส์สวยครับ ตะเพียนตัวใหญ่ครับ โอเคโอเค อืมอะไรเนาะ ยังอยู่ไหม มาครับ ตะเพียนใหญ่นะฮะ โอ้ไซส์ใหญ่ครับโอเค อือหือดูไซส์ครับ ไซส์สวยมากเลยครับตะเพียนกลางคืน มาแล้วครับ ตะเพียนหรือเปล่า ยังอยู่ไหม <laughs> ยังไม่เจอปลานิลเลยครับนะ โอ้ตะเพียน ใหญ่อยู่ครับโอ้ ตะเพียนกลางคืนไซส์สวยครับนะฮะ ขนาดไซส์ปลานี่คือ อือหือไซส์ใหญ่ครับ ไซส์สวยครับ
มองอยู่อย่าปีกบินไกล ต้นไม้สูงใหญ่นั่งพักตา ลำธารใส
อะไรเอ่ย น่าจะเป็นตะเพียนนะครับ <laughs> ดึงอาการเดิมแต่ว่า
ใจเริงราออกไป ปล่อยทุกเรื่องราวทิ้งให้หลุดลอย หัวใจ
ตะเพียนแล้วครับ
ด้วยแรงบันดาลใจชีวิตสวยงามเท่าที่
ไซส์สวยครับ
ทำได้
โอ้ถ้าได้ไซส์สวยๆก็โอเคนะ
ลมกังวานของน้ำตก
อือหือ
เสียงนกขับร้องในวันดีคงทิ้งความทุกข์ไว้เบื้องลึก ให้ชีวิตเรารู้จักผ่อนคลาย อยากตกปลาไม่โยนไป น้ำใสยังชื่นจิตใจสบาย จากวันนี้ขอเดินตามแสงตะวันมั่นใจเต็มเปี่ยมด้วยฝัน ออกไปกางเต้นออกไปตกปลา ปล่อยทุกเรื่องราวทิ้งให้หลุดลอย หัวใจเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ชีวิตสวยงามเท่าที่เราจะทำได้
กินแล้วครับ อยู่ เมื่อไหร่จะเจอนางฟ้าเนาะ <laughs> มาแล้วครับ ปึ๊บ ไหนเอ่ย ตะเพียนอีกแล้ว <laughs> ไซส์โอเคครับ ไซส์เท่าๆกันเลยครับนะฮะ ว้าว ครับก็ ปลาก็เข้าดีนะครับตะเพียนเข้าเรื่อยๆครับ ไซส์สวยเนาะ ตรงนี้ตะเพียนไซส์สวยนะครับกลางคืนแต่ถ้ากลางวันนี่จะมีพวกไซส์เล็กๆนะ ไซส์นิ้วสองนิ้วแต่กลางคืนมาไซส์สามนิ้วสี่นิ้วนะฮะถือว่าโอเคครับ เยี่ยม ที่สองมีอาการครับนะฮะ น่าจะตัวไม่ใหญ่มากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นนะ เมื่อไหร่จะเจอปลานิลบ้าง สู้ครับสู้ครับตัวนี้สู้ครับ อือหือ ไซส์ก็เท่าเดิมครับแต่ว่าสู้ดีมากตัวนี้ โอเค
มองไปทางข้างหน้ารู้สึกว่ามันใหม่ก้าวเท้าขึ้นไปแต่ไม่รู้ปลายทางคือไหน เส้นทางในฝันจะมีใครมารอไหม
อรุณสวัสดิ์ครับ
แต่ว่าจะไปต่อไป
ก็ตื่นแต่เช้าเลยครับวันนี้ เพราะว่าวันนี้ <coughs> จะกลับเร็วนะครับ เดี๋ยวสัก เก้าโมงสิบโมงก็จะเดินทางกลับแล้วนะฮะ ตื่นแต่เช้าเลย อากาศก็ถือว่า หมอกลงนะฮะตอนเช้า แล้วก็เห็นปลาขึ้นเล่นน้ำตอนเช้าๆนะครับ นอนเต็นท์ครับเมื่อคืน เมื่อคืนก็ได้มาหลายแต้มครับแต่จะเป็น อ่า ปลาตะเพียนซะส่วนใหญ่นะครับปลานิลไม่มีเลยปลานิลไม่เข้าเหมือนที่นานาก็บอกนะฮะ อย่าไปฟังใครเพราะปลากินกลางคืนนะฮะ จริงๆปลากินตลอดเวลา แต่กลางคืนมาสักประมาณเที่ยงคืนเงียบเริ่มเงียบนะครับ ผมก็เลยนอนตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองเลย แล้วก็ตั้งนาฬิกาไว้หกโมงเช้านะฮะออกมารับสูดบรรยากาศสดชื่นเลยฮะ หายใจ ก็ไม่กล้าเต็มปอดเท่าไหร่เพราะไม่รู้ว่าเป็น ค่า อี เอ็ม หรือว่า ก็เลยต้องใส่ ผ้าปิดหน้านิดนึง ไม่รู้ว่าเป็นหมอกหรือว่าเป็น ฝุ่นนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวไปติดตามกันอีกนะครับมีเวลาอีกสองชั่วโมง จะต้มกาแฟแล้วก็ กินอาหารว่าง รอว่า ปลาจะเข้าอีกไหมนะฮะเจอกันครับ อ่าเดี๋ยวเช้านี้เรามานั่งรอดูกันไปสักระยะหนึ่งนะฮะถ้าไม่มีเราก็จะกลับนะครับ ครับผมก็ อยู่ในช่วงท้ายๆนะครับก็หมดเวลาเวลาหมดไปแล้วเก็บของเสร็จเรียบร้อยครับ เตรียมที่จะเดินทางกลับนะฮะ เดี๋ยว มาส่ง ผลงานกันนะครับ ฝากติดตามเทปหน้าด้วยนะครับว่าจะไปไหนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ตะเพียนไซส์สวยอยู่นะครับประมาณสิบกว่าแต้มนะครับ